เป็น
กรือมี
คือมีเป็นชื่อต้นไม้พี่
อ๋อเป็นชื่อต้นไม้
ครับต้นไม้ซึ่ง
เป็นลักษณะยังไงกรือมีนี่
ต้นใหญ่ๆนั่นนะ
อ๋อต้นใหญ่สูงๆข้างบนนู่นเนาะอ๋อกรือมีเป็นชื่อของต้นไม้กรือมี
ครับแล้วต้นนี้ ใช่ครับ
แล้วมันมันใช้ประโยชน์อะไรได้ต้นกรือมีเนี่ย
แล้ว อ้อม ต้นมันสามารถเอาไปทำบ้านได้แล้วเอาไปทำ
อ๋อเอาไม้มาเอาไม้มาใช้เนาะ
ใช่ครับหลายอย่าง มีประโยชน์เยอะมากลูกมันด้วยดอกมันด้วย
โอ
ก็เลย
้
แล้วทีนี้แล้วแบบเนี้ยต้น
กรือมี
ต้นกือมีที่เป็นภาษาผมเนี่ย
อืม
มันมันขึ้นเยอะมากที่นี่บริเวณนี้นะ
อ๋อ
มันขึ้นเยอะมากเขาเลยเรียกเรียก
อ๋อเลยเป็นเรียกเป็นชื่อดอยนี้
ที่ ครับที่ที่จุดเด่นๆ
ที่ตั้งนี้อ่าว่ากรือมี
ครับเพราะว่า สมัยก่อนเราไม่มีไม่มีถนนไม่มีอะไรไปหรอกพี่
อ่า
เราจะไปเรื่อยๆถ้าเห็นเห็นต้นไม้ต้นนี้ปั๊บเราจะรู้เลยว่าโอ้ย
นี่
หมู่บ้านนี้ใกล้ถึงแล้ว
ใกล้ถึงแล้ว
เพราะว่าต้นไม้นี้
เห็นต้นกรือมี
ครับมันมันมันจะมีแค่หมู่บ้านนี้ที่เยอะที่สุดที่เหลือก็มีก็มีวันต้นสี่ห้าต้นแต่หมู่บ้านนี้
เออเออ เออ อยู่ที่บ้านลาวู
ครับ
ชนเผ่า
เหมือน ดีซูครับ
ลีซูเออ
แล้ว แล้วชื่อนี้เป็นชื่อหมู่บ้านเก่า
เออเป็นหมู่บ้านเก่าแก่เลย
คือมี คือมีนี่คือเป็นชื่อหมู่บ้านเก่าก่อนที่จะเป็นลาวู
เออ อ๋อ
ครับ
ตอนหลังเปลี่ยนมาเป็นลาวู
ลาวู ครับ
ลาวูล่ะแปลว่าอะไร
ไปชื่อคนพี่
ชื่อคนโอ้
ชื่อกรือมีนี่คือ คนรุ่นใหม่ไม่รู้จักกันนะ
เออ
จะรู้แค่จะเป็นคนรุ่นพ่อรุ่นแม่
อืม
รุ่นเรานี่ไม่รู้ละ
เออเออเออ
ก็เลยเราเอากลับมาเป็น ชื่อที่พักเพื่อให้ให้ล่ะยังคนอยู่ในรุ่นเรา
อ๋อเป็นคนเป็นบรรพบุรุษ
ใช่ครับ
ของที่นี่เออลาวูเป็นชื่อคน
ครับที่เขาตั้งไว้
เออส่วนกรือมีนี่เป็นชื่อต้นไม้โอเค
ครับ
เช้านี้นะครับกรือมีแคมปิ้งนะครับโฮมสเตย์กรือมี
แปลว่าอะไร
เป็นยอดสูงสุดของ ฮาดูบินะเช้านี้ก็เดี๋ยวจะพาไปชมทะเลหมอก
พร้อมครับ
นี่เป็นเป็นรถบริการของทางกรือมีแคมปิ้ง
พร้อมครับพร้อมครับพร้อม
นะครับเดี๋ยว ไปชมกันใกล้ๆเลยไปตะลุยหมอกกันเลยเช้านี้
ครับ
เพราะว่าเมื่อเช้านี้ที่บริเวณที่เรากางเต็นท์นอนเนี่ยไม่มีหมอกนะครับฝั่งด้านนี้มันจะมีฝั่งด้านโน้นเชียงดาวเชียงใหม่ แต่
ผ่านกัลยาได้
แขกที่มาพักนี่ไม่ผิดหวังเดี๋ยวเจ้าของกรือมี
ผ่านได้ เดี๋ยวค่อยเลยออกบ่อน้ำพุ
ครับผมไปครับ
พาไปตะลุยหมอกครับไปจับหมอกกันเลย
ขึ้นมานี่ถ้าไปเจอผมเนี่ยผม
ไปกันต่อครับ
นะครับ
ยิงลงไปคนเดียว
โอเค
อ่า
หมอนัดตั้งวันที่สิบเก้า
จาก จากจุดนี้ไปประมาณกี่กิโลครับเนี่ย
แก
ประมาณห้ากิโลครับ
ห้ากิโลใช้เวลาก็ไม่เกินสิบห้านาทีเนาะครับเดี๋ยว
ใช่ครับ
ถ้าขึ้นมาแล้วไม่เจอท่านนี่ผม
เช้านี้ไป ชมทะเลหมอก
อย่างน้อยก็ผ่านกัลยาก็ยังดีไปนั่งคุยดูวัน
ฮาดูบิ
อ๋อ
โอเค ผู้กองไม่ไปเฝ้าเต็นท์ไว้นะเฝ้าเต็นท์ไว้เฝ้าเต็นท์ไว้โอเค
อ่า โอเคเฝ้าเต็นไว้อย่าลืมถ่ายเผื่อไว้นะ
โอเค
ถึงเจ็ดหนาวผมเนี่ย
จับไปด้วย
ไม่ได้เอามา
นี่
เออมีสมาชิก วี ไอ พี ไปด้วยเนี่ย
เอาหัวเราะ
เมื่อคืนมามุดนอนด้วยกันเนี่ยตัวเนี้ยมันหนาว
นู่นนะดูวิวนู่นเมื่อวานหนูหลับอะตอนขึ้นมา
โอ้
ได้ได้
เออเมื่อเช้านี่เมื่อเช้าที่เห็นบินโดรนอยู่ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่
เออ โอ้โน่นนะครับเดี๋ยวไกลๆเห็นไกลๆแล้วเราออกมาจากกรึมีเดี๋ยวจะไปชมกันใกล้ๆกันเลยนะครับ
นู่นนู่น
นี่ก็ เส้นทางเส้นทางจากที่พักนะครับกรึมีเดี๋ยวเราจะไปยังจุดที่ชมทะเลหมอกด้านหน้าประมาณห้ากิโลเมตร เอาละครับความเสียวเริ่มบังเกิด <laughs> โอเคจากกรึมีเดี๋ยวเราไปตะลุยหมอกกัน
เรามาเส้นนี้เรา
เราไม่ได้ดูข้างทาง
นี่ก็
เราไม่กล้าดู
สมาชิกที่มาพักด้วยกันนะครับที่แคมปิ้งกรึมี เช้านี้ที่พักเราไม่มีหมอกแต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาไปชมที่จุด ชมทะเลหมอกนะครับที่ฮาดูบิ เช้าวันที่สิบห้า สิบห้าพฤศจิกายนศุกร์ที่สิบห้าพฤศจิกายน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ช่อง ยูทูบ ครับ เดี๋ยวเราเฟซบุ๊กมาเดี๋ยวเอาเพจ เฟซบุ๊กมาเดี๋ยวผมจะแชร์ให้ครับ โอเค go to ฮาดูบิ
ระวังกิ่งไม้มือเด้อเจอช่วยอยู่ฮาดูบิ มาตามเรา โอ้มาแล้วกรมทางหลวง
โอเค ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล โอ้โหความสูง
อ๋อ
ชันหน่อยนะครับเพราะว่าเมื่อคืนเราขึ้นมานอนยอดสูงสุด
โชคดีครับพี่ เดี๋ยว
ครับ
เก็บพยากรณ์วันนี้
ตรงนี้ไม่น่าใช้คำพูดเลย slope ยาวๆ นี่คือหมู่บ้านเลาวูครับแคบ
ฮาดูบีเลี้ยวขวา โค้งนี้แหละเมื่อวาน เมื่อวานเกือบจอดโค้งนี้แหละโอ้โห
ดูในรีวิวแต่ไม่รู้ว่ามันชันแค่ไหน เห็นแต่มันไม่เราไม่รู้ความชัน
ไอ้ไอ้พวกรีวิวกลัวก่อนแล้ว
อ่าใช่
จริงไม่ได้มีอะไรเลยรีวิวอะน่ากลัวมากเลยอ่ะ
กลัวไอ้มุมนั้นเหรอ
รถยนต์ไม่เท่าไหร่หรอกมอเตอร์ไซค์
ใช่ มอไซค์มันจอดกลางโค้งไม่ได้ ทางแดงจอด
นี่เห็นข้างหลังไม่ใช่ใครนะครับ เขาไม่ใช่ ดาราฮ่องกงหรือดาราฮอลลีวูดนะครับ แต่เขาคือ
บรรยายด้วยบรรยายด้วยเออ
ผู้อพยพ จากฝั่งเมียนมาที่จะ พยายามเข้าช่องทางธรรมชาติ
ครับ ไปแม่ลูกอ่อนแล้ว โอ้โห นี่สมาชิกนะครับคราวนี้สมาชิกที่จะไปชมทะเลหมอกที่ฮาดูบิ
ผมไม่ตื่นเต้นเลยครับเพราะว่าเมื่อวานผมลงไปถึงนู่นแล้วครับไม่ตื่นเต้นเลย
โอ้ โห
ผมลงไปถึงนู่นแล้ว
ตรงนี้ผมเคยมาแล้วนะครับเมื่อวานนี้นะครับ
ผมเคยมาแล้วเมื่อวาน อ่า อีกประมาณห้าร้อยเมตรเราจะถึงจุดปล่อยตัวที่หนึ่งนะครับ วันนี้มีหัวหน้ากลุ่ม เค อาร์ เอ็น นะครับ มารักษาอารักขาการ ส่งข้ามแดน เมื่อวานเรามายังมีฝนตกอยู่นะครับ ที่เชียงแหง ก็โอเคใช้ได้นะครับ
ฮาดูบินะครับ เดี๋ยวจะให้ชมความงามของทะเลหมอก ตอนนี้ เดินมาถึงแล้วแต่ว่า เห็นแล้ว ผมเห็นแล้วนะครับ ทะเลหมอกแต่ว่า เดี๋ยวไปใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวจะเปิด เดี๋ยวจะเปิดกล้องให้ชม โอ้โห พาโนรามาเลย โอเค พร้อมที่จะชมหมอกกันแล้วยังท่านผู้ชม โอเค จุดชมพระอาทิตย์ตกนะครับ แต่ตอนเช้านี้เรามาดูทะเลหมอก ทะเลหมอก ฮาดูบิ
ยังจะมาหัวอะไรนะมี่อ่ะ
ความงามนะครับเช้านี้
มันมาเป็นที่เดียวดิโว้เลย
วันที่สิบห้า พฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ลานชมพระอาทิตย์ตก
ที่นี่เราจะสามารถดูได้สองอย่างพี่
ครับ
พระอาทิตย์ตกตอนเย็นกับทะเลหมอกตอนเช้า
อ่ะ
ครับ พระอาทิตย์ตกเช้าครับเพราะว่าพระอาทิตย์ขึ้นตรงหน้าแคมป์เรา
เป็นหุบเขาพอดีเนาะมันเลยมีทะเลหมอกเนาะ
จุดนี้เขาเรียกว่า
ใช่ครับ
ลมมันไม่โดน
อะไรจุดจุดนี้มีชื่อเรียกไหม
จะนี่พี่แพนไปฝั่งนู้นเลยครับเป็นเป็นหมอทอพี่
นะ ไหน
คาน
ทางโน้นนะ
ป้ายนะพี่
อ๋อมอ มอทอมอทอนะครับ
ครับ เป็นหมอทอครับหมอทอเป็นภาษาผมเนี่ยพี่แต่ว่าถ้าแปลเป็นตัวเป็นภาษาไทยก็คือเป็นเครื่องออกกำลังกายครับ
จุดที่มาชมวิวนี่มอทอเป็น เป็นปกตินี่จะเป็นจุดที่ชมพระอาทิตย์ตก แต่เช้านี้หมอกเยอะมาก
เพราะว่าเราอยู่จุดนี้เราจะเห็นตัวอำเภอเลย ตัวอำเภอเป็นแห่งคืออยู่ข้างล่างใต้ก้อนเมนก้อนนี้นะ
อืม มีบ้านอยู่
โอ้เป็นตัวอำเภอเลยพี่ใหญ่มาก
อ้าวเหรอใต้เนี่ยเหรอครับ
ครับ
อ๋อ
ถ้าเป็นลงลงไปถึงตัวอำเภอนี่คือเป็นพื้นที่ราบหมดเลยสูงจากน้ำทะเลเจ็ดร้อยแปดร้อยก็อยู่ประมาณนั้นน่ะ ที่นี่คือประมาณพันสาม ที่ภาคเราคือพันหกครับ
เอาไปเอาเดิน
มันเลยอะไรทำไมทำไมมันถึงเกิดทะเลหมอกได้ทุกวันเพราะว่า เป็นแห่งคือด้านข้างคือเป็นหุบเขา แล้วตัวตัวเป็นแห่งคือพื้นที่ราบเลยมันก็เลยล้อมรอบด้วยหุบเขา แล้วมีมันแม่น้ำไหลผ่านด้วย ก็เลยทำให้เกิดทะเลหมอกทุกวัน
แม่น้ำอะไรที่ไหลผ่าน
เป็นแม่น้ำที่มาจากพม่าเนี่ยพี่
อ๋อไหลมาจากฝั่งพม่านะฮะ
ครับแล้วก็ค่อยเลาะเลาะลงไปลงไปรวมกับแม่น้ำแตงพี่ มันมันก็เลยทำให้มีทะเลหมอกทุกวัน
เออ มันมีความชื้นจากแม่น้ำนะครับเลย
ใช่ครับ
จัดมอง มาชมจุดนี้นี่มีทะเลหมอกทุก ทุกวันเห็นได้ทุกวันครับ
มันมันจะหายประมาณสิบโมงไม่เกินสิบเอ็ดโมงพี่
โอ
แสง้ถ้าแสงมามันจะค่อยๆไล่แล้วครับ เวทแห่งเป็นเหมือนเป็นอยู่ในหุบเขามันก็เลยมีทะเลหมอกตลอด ครับอย่างอย่างที่เห็นพี่คือเหมือนเป็นร่องเป็นร่องไปเลยเป็นร่องน้ำไปเลยมันก็เลย
ใช่ใช่เป็นร่องน้ำแล้วก็มันมีความชื้นสูง
ครับมันก็เลยขึ้นมาครับ
อ่า โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆนะครับนั่นนะอ่า
อันไหนคือพม่า
โอ้โห
ออมได้พี่
อันนี้ก็เป็น
ภูเขาลูกนี้ยังไทยใช่ไหม
พายอยู่ครับ
หลัง
อ่า
ครับ
เขาลูกนี้
ครับผม
หลังเขาลูก
ใต้ทะเลหมอกนี่คือผืนป่า
ข้างหน้า ก็จะเป็น
ไม่ใช่ครับเป็น
เขตแดนของประเทศพม่า
เป็นตัวอำเภออุ้ย
ตัวอำเภอเวียงแหงนะครับ
ครับที่พี่บอกที่บอกที่ยังไม่ถึงก็คือตรงนี้แหละ เข้าไปที่นี่
ตอนนี้ถ้าเกิดเราอยู่ในตัวอำเภอเนี่ยมองขึ้นไปเหนือหัวมันจะเห็นหมอกไหม
เห็นหมอกหมดเลยพี่ มันเหมือนหมอก